แบบข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้จัดทำข้อตกลง ชื่อ นายนราวิทย์ วงเข็มมา ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย สถานศึกษา โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ประเภทห้องเรียนที่จัดการเรียนรู้ ห้องเรียนวิชาสามัญและวิชาเพิ่มเติม ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาระงานจะมีภาระงานที่เป็นไปตามกคศกำหนด ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ งานฝ่ายบริหารงานบุคคล จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาระงานจะมีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนดดังนี้ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดสองจุดสอง งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดสองจุดสาม งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดสองจุดสี่ งานฝ่ายบริหารงานบุคคล จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง ลักษณะงานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู ด้านการจัดการเรียนรู้ ลักษณะงานที่เสนอให้ครอบคลุมถึง การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร การออกแบบการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การสร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน และการอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม จัดทำคำอธิบายรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม สาม และโครงการสอนที่สอดคล้องกับหลักสูตร และดำเนินการจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการเรียนรู้ มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเอกสารชุดสอน สำหรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ นำเทคโนโลยี โปรแกรม Kahoot และ Bar Model มาเป็นส่วนช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้ทบทวนความรู้ก่อนเรียนและหลังเรียน และระหว่างเรียน เพื่อให้นักเรียนตรวจสอบพัฒนาการ และความเข้าใจของตนเองเกี่ยวกับมโนทัศน์ทางคณิตศาสตร์เรื่อง การแยกตัวประกอบพหุนามกำลังสองตัวแปรเดียว และเป็นส่วนหนึ่งในเครื่องมือการวัดและประเมินผล ในบรรยากาศการจัดการเรียนรู้ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ มีกิจกรรมที่หลากหลายให้นักเรียนทำ เช่น การใช้โปรแกรม Kahoot ให้นักเรียนแข่งขันการตอบคำถาม ครูมีเกมการเรียนรู้ให้นักเรียนทำ และส่งเสริมเรื่องของความรับผิดชอบในการส่งงาน และมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองในการทำงานในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม โดยใช้ Google Class และแอปพลิเคชัน ไลน์ มาช่วยกระตุ้นให้นักเรียนส่งงานตามเวลา ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ลักษณะงานที่เสนอให้ครอบคลุมถึง การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา และการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศการเรียนรู้ของนักเรียน การวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล และช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในการเรียนรู้ จนสามารถผ่านเกณฑ์ในการเรียนรู้ที่กำหนดได้ และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ครูประจำวิชาในการพัฒนานักเรียนต่อไป ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ลักษณะงานที่เสนอให้ครอบคลุมถึงการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพันและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ พัฒนามโนทัศน์ทางคณิตศาสตร์ และการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนรู้ ผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ